โรงเรียนบ้านโคกกร่าง เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีห้องเรียนทั้งหมด สิบเอ็ด ห้องเรียน อาคารเรียนทั้งหมด สาม อาคาร มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเจ็ด คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางประภากร แท่งทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกกร่าง โรงเรียนบ้านโคกกร่าง มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีสุขภาพดี มีความรู้คู่คุณธรรม บนพื้นฐานความเป็นไทย ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีจิตสำนึก จิตอาสา และมีโลกทัศน์ที่กว้างไกล มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามแนวทางศาสตร์พระราชา เพื่อสร้างเครือข่ายในการช่วยเหลือชุมชนและสังคม ในการสร้างสำนึกรักบ้านเกิด ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า โรงเรียนบ้านโคกกร่าง ได้จัดทำนวัตกรรมความดี จากศูนย์พักคอย สู่หนูน้อยจิตอาสา โดยใช้รูปแบบนวัตกรรมความดี คือ โคกกร่างโมเดล เพื่อใช้ในการบริหารจัดการการสร้างสรรค์คนดีที่เป็นรูปธรรม ภายใต้บริบทของสถานศึกษา และกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โดยมีเป้าหมายคือ ปลูกจิตสำนึก ฝึกจิตอาสา พัฒนาโลกทัศน์ของผู้เรียน และมีศักยภาพ พร้อมพัฒนาประเทศต่อไป รูปแบบการบริหารจัดการ โคกกร่างโมเดล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของบุคลากรในการปฏิบัติงาน ประกอบด้วย เก้า ขั้นตอน ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ดังนี้ เค Knowledge ก้าวไกลด้วยความรู้ ส่งเสริมความรู้เพื่อการจัดการศึกษา ครูปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน สอดแทรกในวิชาเรียนและกิจกรรมต่างๆ H Head and Heart มุ่งมั่นในการทำงานด้วยใจ เมื่อนักเรียนปลูกฝังจิตสำนึกและมีจิตอาสาแล้ว ทำให้นักเรียนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความคิดริเริ่มใหม่ๆ และรู้จักการแบ่งปัน O Oneness ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นักเรียนได้ตั้งกลุ่มจิตอาสาทำความดีขึ้นมา โดยใช้ชื่อว่า หนูน้อยจิตอาสา รู้รักสามัคคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน K Kindness มีน้ำใจและเมตตา นักเรียนร่วมกันทำความดี ทำจิตอาสา แบ่งปันน้ำใจ K Kinesthetic Intelligence พลังกายเข้มแข็ง นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันขยายผลต่อให้กับนักเรียน ชุมชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกันทำความดี R Resolution การแก้ปัญหาร่วมกัน นักเรียนกลุ่มหนูน้อยจิตอาสา เมื่อมีปัญหาหรือข้อผิดพลาด จะร่วมมือกันแก้ปัญหาเพื่อหาแนวทางต่อไป A Acting ลงพื้นที่ปฏิบัติ โดยยึดหลักเข้าใจ เข้าถึง พัฒนา กลุ่มนักเรียนจิตอาสา ร่วมกันจัดเตรียมน้ำดื่ม อาหาร ผลไม้ เพื่อมอบให้กับเจ้าหน้าที่ และผู้ป่วยที่อยู่ศูนย์พักคอย N Network เครือข่ายชุมชน ผู้ปกครอง ประชาสัมพันธ์ โรงเรียนมีการประชาสัมพันธ์การปฏิบัติงาน พัฒนาโรงเรียนเครือข่ายยุวทูตความดี G Good Governance ยึดหลักธรรมาภิบาล การบริหารจัดการที่ดีเป็นแนวทางสำคัญในการคิดแก้ไขปัญหา ปรับปรุงแก้ไข มีความรู้รักสามัคคี และร่วมกันเป็นพลัง ก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ผู้เรียนในโรงเรียนบ้านโคกกร่าง ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง Active Learning ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครอบคลุมทุกมิติ มีจิตสำนึก จิตอาสา และมีโลกทัศน์ที่กว้างไกล ตามแนวทางศาสตร์พระราชา ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมอันดี เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่น และมีความพร้อมในการก้าวเข้าสู่การเป็นพลเมืองโลก ได้อย่างมีคุณภาพและสง่างาม นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงาน และยังได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของการได้รับบริจาคของกินและของใช้ที่จำเป็น ในช่วงการอาศัยอยู่ในศูนย์พักคอย แสดงถึงความมีน้ำใจ มีจิตอาสา มีจิตสาธารณะ ทำให้เกิดความรักความสามัคคีในชุมชนอย่างเข้มแข็งและมีคุณภาพ
ว่าเราหนูน้อยจิตอาสา